สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม กับช่องสาวกตัวเล็กเล่าเรื่องนะครับผม โอเควันนี้ก็เราจะกลับมาเจอกันนะฮะ เรายังอยู่ในซีรีส์เดิมเกี่ยวกับ ภัยพิบัติ10ประการที่โมเสสกระทำในแผ่นดินอียิปต์เนาะ โอเคที่ผ่านมาก็ได้เล่าไปแล้วนะฮะ3ภัยพิบัตินะประการแรกก็คือว่า แม่น้ำไนล์กลายเป็นเลือดใช่ไหมฮะประการที่2ก็คือตัวกบขึ้นมาเต็มบ้านเต็มเรือของ คนอียิปต์นะและประการที่3ก็คือตัวริ้นที่ผ่านมานะสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่เราได้ ดูไปด้วยกันได้เล่าไปเนาะ และ สัปดาห์นี้เนาะ เราก็จะอยู่ใน ภัยพิบัติประการที่4จาก ตัวเหลือบนะฮะ ที่ พระเจ้าได้ทรงให้โมเสสไปกระทำต่อหน้ากษัตริย์ฟาโรห์เนาะ มันเป็นยังไงนั้นเราจะมาดูด้วยกันนะครับผมพี่น้อง ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจง ลุกขึ้นแต่เช้ามืดไปเฝ้าฟาโรห์นะ ฟาโรห์จะมาอย่างแม่น้ำแล้วบอกเขาว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่าจงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา ถ้าแม้ไม่ปล่อยประชากรของเราไปเราจะให้ ตัวเหลือบมาตอมกายของเจ้าและข้าราชการพลเมืองของเจ้า ด้วย ตัวเหลือบเนี่ยจะเข้าไปในราชสำนัก ในบ้านเรือของชาวอียิปต์ พื้นดินที่เขาอยู่นั้นจะเต็มไปด้วย เป็นฝุ่นเลยนะตัวเหลือบเนี่ยมาเป็นฝุ่นเลยเยอะๆเลยนะฮะ เป็นเต็มไปด้วยฝุ่นเหลือบ ในวันนั้นเราจะ แยกเมืองโกเซนะพี่น้องเราจะแยกเมืองโกเซ ที่ประชากรของเราอาศัยอยู่นั้นออก มิให้ตัวเหลือบที่นั่น ไม่ให้มีตัวเหลือบที่นั่นโอเคไหม เพื่อเจ้าจะได้รู้ว่าเราคือพระเจ้าสถิตอยู่ท่ามกลางแผ่นดิน เราจะแบ่งเขตแดนในระหว่างชนชาติของเรากับชนชาติของเจ้า หมายสำคัญนี้จะบังเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แล้วพระเจ้า ก็ ทรงกระทำดังนั้น ตัวเหลือบเนี่ย ใหญ่มากนะฮะเข้าไปในพระราชวังของฟาโรห์ ในวันถัดไปเนี่ยนะ ใน เรือของข้าราชการ และทั่วแผ่นดินอียิปต์ กระทำให้แผ่นดินได้รับความเสียหายใหญ่ย่อยยับนะพระคัมภีร์บอกงั้น ฟาโรห์จึงตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนมา และสั่งว่า จงไปถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้า ในเขตแดนแผ่นดินนี้นะไม่ให้ออกไป แต่ว่าให้ทำ ประกอบกิจในแผ่นดินนี้ได้นะแต่ว่าโมเสสบอกว่าไง โมเสสทูลว่าการกระทำเช่นนี้หาควรไม่ เพราะว่าข้าพระบาททั้งหลายต้องถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าของข้าพระบาท แต่ชาวอียิปต์ถือว่า เป็นการผิดที่จะฆ่าสัตว์เหล่านี้ ถ้าข้าพระบาทถวายสัตวบูชาต่อหน้าเขาซึ่งชาวอียิปต์ถือว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ควรฆ่า เขาจะไม่เอาก้อนหินขว้างพวกข้าพระบาททั้งหลายหรือ ข้าพระบาททั้งหลายจะเดินทางไปในที่ทุรกันดารสัก3 วัน ถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าของพวกข้าพระบาท ตามที่พระองค์ได้ทรงบัญชา ฟาโรห์จึงรับสั่งว่า เราจะปล่อยพวกเจ้าไป เพื่อเจ้าจะได้ ถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าของพระเจ้าในถิ่นทุรกันดาร แต่ว่าพวกเจ้า อย่าไปให้ไกลนักจงวิวรณ์พระเจ้าเพื่อเราด้วย โมเสสทูลว่า ขอ ข้าพระบาททูลลาฝ่าพระบาทไป ข้าพระบาทจะอธิษฐานทูลขอพระเจ้า ขอให้ตัวเหลือบ ไปจาก ฟาโรห์จากราชการจากพลเมือง ในเวลาพรุ่งนี้ แต่ขออย่าส่งกลับคำอีก ไม่ยอมปล่อย ประชากรให้ไป ถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้า โมเสสทูล ลาฟาโรห์ไปแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงกระทำตามคำทูลขอของโมเสส ทรงปล่อยให้ตัวเหลือบไปจาก ฟาโรห์และจากข้าราชการและจากพลเมืองของท่านไม่ให้เหลืออยู่ สักตัวเดียว ฝ่ายฟาโรห์ก็กลับมีพระทัยแข็งกระด้างในคราวนี้อีก มิให้ทรงปล่อยประชากรอิสราเอลไป พี่น้อง เป็นไงครับ จากที่ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าที่ผมได้อ่านไปนะฮะเป็นไง กษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยเป็นคนที่มีใจแข็งกระด้างมากนะฮะ เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทรงกระทำให้ฟาโรห์เนี่ยมีแข็งกระด้างมีใจแข็งกระด้างนะจนกว่านะ โมเสสจะกระทำภัยพิบัติถึง10ประการครบถ้วน อันนี้คือสิ่งที่ พระเจ้าเนี่ย สามารถกระทำให้จิตใจของคนนะฮะ กระด้างก็ได้อ่อนโยนก็ได้นะ อันนี้คือสิ่งที่ พระเจ้าของเราสามารถกระทำได้นะ ที่ได้อ่านไปเมื่อกี้นี้ก็เกี่ยวกับนะฮะ ตัวเหลือบที่จะขึ้นมานะลำควาง คนอียิปต์นะฮะไม่ว่าคนคนนั้น จะอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ตาม จะเป็นกษัตริย์ก็ตามจะเป็นคนสามัญชนก็ตามแต่ฝูงตัวเหลือบเนี่ย จะขึ้นมาแล้วก็ลำควางนะฮะ ทำให้แผ่นดินอียิปต์เสียหายอย่างหนัก พี่น้องนี่คือสิ่งที่ พระเจ้าได้กระทำในแผ่นดินอียิปต์ผ่านทางโมเสส เมื่อพระเจ้าบอกว่าให้โมเสสไปกระทำโมเสสก็กระทำปรากฏว่าพี่น้องเป็นไงตัวเหลือบเนี่ย เต็มแผ่นดินอียิปต์เลยพี่น้อง เต็มเลยครับผม ขึ้นมาตอมนะฮะตัวเหลือบเนี่ยสามารถกะคนได้แล้วก็เมื่อมากะเนี่ย คันมากนะคะ คันมากแล้วก็เจ็บมาก นะ ตัวเหลือบเนี่ยอย่างบ้านผมเนี่ย บ้านคนเหนือ บ้านผมเนี่ยเราจะเรียกว่า ไอ้แมงลักก็ได้นะแมงลักก็คือว่า มันลักกัดอะพี่น้องตอนที่มากัดเราจะไม่ค่อยจะรู้สึกหรอกแต่เมื่อมากัดเสร็จแล้วมาไปแล้วเนี่ย มันจะคันมากนะฮะคันยิ่งคันยิ่งเกายิ่งเกายิ่งคันนะมันเป็น แมลงชนิดหนึ่งที่โอ้โห เมื่อมากัดเราแล้วนะจิตใจเราจะงุนงิดมากพี่น้อง ผมไม่แน่ใจว่าพี่น้อง เคยโดนตัวเหลือบกัดเปล่านะแมงลักตัว แมงลักกัดหรือเปล่านะแต่บ้านผมเนี่ย ยิ่งช่วงฤดูร้อนเนี่ยจะเยอะมากตัวเหลือบเนี่ยแมงลักเนี่ย มันจะลักกัดขาเรานะแขนเรานะที่ทุกที่ที่มาสามารถดูดเลือด เราได้มากัดเลย พอมากัดมันจะคันมาก มันจะปล่อยพิษของมันเข้าไปสู่ผิวหนังของเรานะเรายิ่งเกาก็ยิ่งคันนะ เป็นสิ่งที่น่ารำคาญมากนะนี่คือสิ่งที่ พระเจ้าได้กระทำ ครั้งหนึ่ง ไม่ใช่แบบอย่าง ที่ผมว่าคือนิดๆหน่อยๆบางตัวอย่างนี้ไม่ใช่นะในแผ่นดินอียิปต์นี่นะที่พระเจ้าทรงให้โมเสสกระทำเนี่ย พระเจ้าทรงกระทำผ่านโมเสสเนี่ยมันเป็นฝุ่นเหลือบที่ออกมาเต็มแผ่นดินอียิปต์เลยนะฮะจนกระทั่ง โมเสสเนี่ยนะ กษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยนะยอมรับและบอกว่าโมเสสช่วยเอาพวกไอ้ตัวนี้ออกไปเสียทีนะฮะจากแผ่นดินอียิปต์ ขอพระเจ้าของท่านเนี่ยส่งไล่ไอ้แมลงพวกนี้ ไปจากแผ่นดินของเขาเสียทีนะฮะ แต่ว่า โมเสสก็บอกนะถ้าเจ้ายอมปล่อยคนอิสราเอลไปเนี่ย นะ เราก็จะทูลขอพระเจ้าให้พระเจ้าไล่พวกแมลงพวกนี้ไปจากแผ่นดินอียิปต์ โอเคนะฮะฟาโรห์ก็รับปากว่าเราจะปล่อย แต่ไม่ต้องไปไกลนัก เพราะฉะนั้นโมเสสก็เลยทูลขอกับพระเจ้า แล้วก็ ฝูง ตัวเหลือบเนี่ยมันก็ไปจากแผ่นดินอียิปต์ไม่เหลือสักกระตัวนะพระคัมภีร์บอกงั้น แต่ปรากฏว่าสุดท้ายเป็นไงเมื่อกษัตริย์ฟาโรห์เห็นว่าโอ้โหบ้านเมืองของเราไม่วุ่นวายแล้วไอ้ตัวเหลือบไม่มีแล้ว กลับมามีใจแข็งกระด้างอีกไม่ยอมปล่อยให้คนอิสราเอลไปนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าจริงๆนะพี่น้อง นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเคยไปตีความเรื่องของภัยพิบัติ10ประการนะแล้วเขาบอกว่า ภัยเราเนี่ยเกิดตามธรรมชาตินะเขาบอก พี่น้องผมอยากจะให้เรารอดูนะฮะหนึ่งข้อที่สามารถพิชิตนะฮะ คำหลอกลวงของพวกนักวิทยาศาสตร์ มีประการเดียวผมเอาประการนี้นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถตอบได้ คืออะไรพี่น้อง ในแผ่นดินอียิปต์เนี่ยมันมีเมืองหนึ่งที่เขาเรียกว่าเมืองโกเซนนะ เมืองโกเซนเนี่ยมันเป็น เมืองที่คนอิสราเอลอยู่อาศัยตั้งแต่บรรพบุรุษของ โยเซฟพ่อของโยเซฟกับพวกพี่ๆของโยเซฟจะเข้ามาอียิปต์ใช่ไหม แล้วก็พวกชาวฮีบรูคนอิสราเอลเนี่ยเขาเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์นะเลี้ยงพวกแกะพวกแพะนะเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่กับคนอียิปต์ไม่ได้เพราะคนอียิปต์เนี่ยเขาไม่ชอบคนเลี้ยงสัตว์ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจับเมืองเมืองหนึ่งให้เขา เมืองนั้นก็คือเมืองโกเซนนะจากเมืองโกเซนให้พวกเขาอยู่ตรงจุดนั้น พอให้เขาอยู่ตรงจุดนั้นเป็นไงพี่น้อง ตอนที่พระเจ้าทรงให้ตัวเหลือบเนี่ยขึ้นมาในแผ่นดินอียิปต์เนี่ย ทั้งแผ่นดินอียิปต์เนี่ยเต็มไปหมด ไม่ว่าบ้านไหนจุดไหนของแผ่นดินอียิปต์แต่ปรากฏว่าในตัวเมืองของโกเซนเนี่ย ไม่มีแมลงตัวเหลือบแม้แต่ตัวเดียว พระเจ้าบอกว่าจะทรงแยกให้เราเห็นชัดๆนะเพื่อจะได้พิสูจน์ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สามารถกระทำสิ่งเหล่านี้ได้นะ พระองค์ทรงเป็นเจ้าของของทุกอย่าง พระเจ้าอยากจะ สำแดงให้เราเห็นใช่ไหมพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง ชัดเจนไหม ไม่ใช่ว่าถ้ามันเป็นภัยธรรมชาติเนี่ยทำไมมันละเว้นเมืองโกเซนล่ะ ถ้าท่านที่อยู่ในแผ่นดินอียิปต์ ประเทศของคนอียิปต์คนประเทศของอียิปต์ ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ฟาโรห์แต่ทำไมเมืองโกเซนไม่มี พี่น้องถ้าเป็นภัยธรรมชาตินะ ถ้าเป็นภัยธรรมชาตินะวิทยาศาสตร์พูดเนี่ย มันต้องท่วมแต่ปรากฏว่า ในแผ่นดิน เมืองโกเซนเนี่ย ไม่มีแมลงแม้แต่ตัวเดียวเข้าไปรังควาน พี่น้องเห็นหรือยังครับผม พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ พระองค์สามารถกระทำกิจที่ยิ่งใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องลอง ผมอยากจะเชิญชวนเรานะ เข้ามาแสวงหาพระเจ้าองค์นี้ดูไหมนะฮะ พระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่เปิดเผยตัวอยู่แล้วนะฮะ มันไม่ได้ เป็นพระเจ้าที่ ลึกลับซ่อนเร้นอะไรทั้งนั้นพระองค์ทรงเปิดเผย ตัวของพระองค์ในพระคัมภีร์ที่ มีชื่อว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์นะ เราสามารถค้นคว้าแล้วก็ เรา สามารถพิสูจน์พระเจ้าองค์นี้ได้ในหนังสือเล่มนี้พี่น้อง อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะฮะที่ยัง ไม่รู้จักพระเจ้าหรือยังไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยลองไป นะฮะศึกษาดูไม่ได้เสียหายนะฮะ ผมอยากจะให้เราแค่ศึกษาดูว่าจริงเท็จยังไงนะฮะ แล้วพี่น้องจะได้รับคำตอบนะฮะ โอเคก็สุดท้ายนี้ก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพร พี่น้องทุกๆท่านนะฮะ สัปดาห์หน้าเราก็จะมาเจอกันอีกนะครับผมจะมีการไลฟ์สดถ่ายทอด แบบนี้ สัปดาห์ละครั้งเนาะ โอเค สัปดาห์นี้ก็ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านครับผมสวัสดีครับ